ท่องเที่ยวเช่นเดียวกันค่ะ ทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยค่ะ เขาจัดกิจกรรม ตอนนี้เรามาเที่ยวในกรุงเทพกันบ้างดีกว่า ในเส้นทางท่องเที่ยวลัดเลาะรอบเกาะรัตนโกสินทร์เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยระบบขนส่งมวลชน สร้างความเชื่อมั่นในการป้องกันโควิด -19 อีกด้วยนะคะ มาดูกิจกรรมดังกล่าวกันค่ะ โดยนายพิพัฒน์รัชกิจประการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา พร้อมด้วยนางสาวฐาปณีเกียรติไพบูลย์รองผู้ว่าการด้านสินค้าและธุรกิจท่องเที่ยว การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนำคณะผู้บริหารค่ะ ร่วมเดินทางทดสอบสินค้าหรือว่า Product Testing โดยระบบขนส่งมวลชนค่ะ ในเส้นทางท่องเที่ยวลัดเลาะรอบเกาะรัตนโกสินทร์ในรูปแบบการท่องเที่ยว New Normal เน้นความปลอดภัยห่างไกลโควิด -19 ด้วยมาตรฐานความปลอดภัยด้านสุขอนามัย Amazing Thailand Safety Health Administration หรือว่าชา เพื่อเป็นการกระตุ้นการท่องเที่ยว ทั้งนี้ค่ะ เป็นการสำรวจเส้นทางการท่องเที่ยว ทั้งสถานีรถไฟฟ้า MRT ไปกันที่สถานี3ยอดนะคะ เป็นการชมการออกแบบสถาปัตยกรรมสไตล์โคโลเนียลผสมกับศิลปะวัฒนธรรมไทย สถานีสนามชัยค่ะ ออกแบบตกแต่งตามสถาปัตยกรรม สมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น สถานีอิสรภาพค่ะ ชมรูปหงส์สีทองอลามเฉิดฉายตระการตา สถานีวัดมังกรค่ะ แน่นอนว่ามีการถ่ายทอดวิถีชาวไทยเชื้อสายจีนด้วย รวมถึงมีการท่องเที่ยวในสถานที่ที่ได้มาตรฐานชา ได้แก่มิวเซียมสยาม วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร หรือว่าวัดโพ วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร และยังได้สัมผัสกับบรรยากาศสตรีทฟู้ดย่านเยาวราช รวมถึงยังมีการเยี่ยมชมโรงแรม ห้องอาหารจีนที่ได้รับตาสัญลักษณ์ชาอีกด้วยทั้งนี้ค่ะเพื่อเป็นการตอกย้ำการท่องเที่ยวที่สะอาดสะดวกปลอดภัย ราคาเป็นธรรม ผู้คนในพื้นที่พร้อมเป็นเจ้าบ้านที่ดี เป็นการต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและก็ชาวต่างชาติอีกด้วยนะคะ
สัญลักษณ์ชาก็คือเป็นการร่วมมือระหว่างกระทรวงสาธารณสุขกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาโดยททท.นะครับ ทำมาตรฐานของชาขึ้นมา ซึ่ง ที่ไหนได้รับการมอบสัญลักษณ์ชานั้นเป็น ที่ยืนยันว่ามาตรฐาน ตรงนี้เนี่ย ให้สบายใจได้ว่ามีความถูกต้องตามกฎเกณฑ์ที่ทางสาธารณสุขได้กำหนดไว้เรื่องของ การป้องกันเรื่องโควิด -19 นะครับ